มันมีอีกสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยบอกใครแล้วผมเคยพูดกับพี่จิ้มด้วย
อืม
ความเป็นตลกผมบอกตรงแล้วมันค่อนข้างข้นแค้น
สวัสดีค่ะแม่ยั่วเมือง อี พี นี้นะคะพามาพบกับเราไม่เรียกมันได้ว่าตลก มันไม่ใช่ตลกนะเป็นเจ้าพ่อเป็นเขาเรียกว่ามาเฟียฝั่งฝั่งที่มีความสามารถทั้ง เป็นทั้งตลกเป็นทั้งแรปเปอร์เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งคอมเมนต์เป็น
มาแล้ว มาแล้ว ไม่ต้องรอเปิดตัวหรอกเพราะตลกกับชั่วโมงนี้พูดอะไม่ต้องไม่ต้องบอกกับใคร ชั่วโมงนี้ผมคนเดียว
อ้าวนิกกี้ในฉันไม่ใช่เหรอไม่ตลกอ่ะนิกกี้แจ็คแจ็คแจ็คแฟนฉัน
อะไรนะ พูด แจ็คแฟนฉันนิกกี้เนี่ยพวกตลกแฝงตลกแฝงทำตัวให้ตลกแต่ยังไม่ได้เป็นอาชีพไง
ยังไง
แต่เนี่ยถูกบ่มมาให้เป็นตลกเป็นโอรสแห่งคาเฟ่จริงๆ
เหรอ มีหนังจากจากวงเหรอเป็นโอรสแห่งคาเฟ่
โอ โอรสคาเฟ่
ไอ้ไอ้ตลกนี่มันเริ่มจากไหนวะคือคือ น้อยคนนะที่แม่งจะตลกแบบทั้งตระกูลเนี่ยตลกมาจากสายเลือดเออตลกโดยสายเลือดเนี่ยมาจากไง
อ่า คือจริงๆแล้วอ่ะผมว่าครอบครัวผมนะสายเลือดจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่เป็นตลกหรอกสายเลือดบ้านผมเนี่ยคือเป็นสายเลือดศิลปิน ศิลปินในที่นี้ก็คือเขาชอบร้องรำทำเพลง
อืม
คือที่บ้านอ่ะอ่าจริงๆแล้วรากฐานเป็นลิเก
อืมอืม
แล้วรากฐานของพ่อก็จะมีวงดนตรีด้วย
อืม
แล้วพ่อก็จะชอบดนตรีชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับศิลปินอ่ะ
แล้วทำไมเราถึงได้แหกมาเป็นแบบว่าเป็นเป็นตลก
ผมมันเป็นคนชอบฟังเพลงแล้วก็ชอบชอบดูตลกแต่ดูตลกอ่ะหมายความว่าดูตลกของคณะพ่อตัวเอง ไม่ดูคณะอื่น เราชอบคณะพ่อเราเองเพราะว่าเฮ้ยเขามีการทำของทำอะไรแบบมีอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตลกสมัยก่อนเขาก็จะใช้แค่ผู้ตีหัวโป๊ะป้าโป๊ะป้าแต่ชวนชื่นเขามีแบบห้องเก็บของอะไรอย่างเงี้ยเลยพี่เก็บอุปกรณ์การแสดงอ่ะ
ตลกมุก มี prop
ถูกต้อง
ตลก prop
ใช่แล้วพอ ช่วงเขาไม่อยู่เสาร์อาทิตย์เงี้ยเราก็จะแอบเข้าไปในห้องนั้นอะไปเล่นไออุปกรณ์นู่นนี่นั่นพวกไพ่พวกสลับมาอะไรเงี้ยก็เล่นคนเดียวอยู่เนี่ย
เท่าไหร่วะตอนนั้น
โอ้โหพี่มหนึ่ง
จริงเหรอมหนึ่งก็เข้ามาเล่นชวนชื่นตลกคาเฟ่แล้วเหรอ
สิบสี่อ่ะ ผมเข้ามาเก็บของก่อนทีแรกอ่ะ
อ่า อ่า
เข้ามาเก็บของก่อนตอนอายุสิบสี่แล้วก็ยาวมาเลยจากขนของปีนึงแล้วก็เริ่มได้ขึ้นบ้างคือเราชอบอะพี่ดูแลกระเป๋าแต่งหน้าให้พี่ค่อมจริงๆพี่
นี่เลยนะที่ดูแลมึงดูทำไมว่ากระเป๋าแต่งหน้า
พอพี่ค่อมจะต้องแต่งหน้าแต่งหน้าทีนี้เขาต้องแต่งหน้าให้มันตลกอ่ะมันก็จะมีสีน้ำสีอะไรเราก็คอยคอยตั้งให้เขาอะไรอย่างเงี้ย จริงผมผมมันเด็กก้นกุฏิเลยอ่ะอ่า
เป็นตลกครอบครัวเนี่ยกี่ปีถึงออกมาฉายเดี่ยว
อ่า ถ้าจริงประมาณประมาณยี่สิบใช่พี่แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตเองประมาณหกปี
แล้วแล้วพอตอนออกมานี่คือเราคิดว่าเราจะเป็นตลกต่อไปไหม
สิบ ก็เป็นนะพี่คือยังไงอ่ะเราก็เป็นตลกอยู่แล้ว
คือไม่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 ต่อต้านมัน
ไม่ต่อต้านไม่ทิ้งไม่ทิ้งอาชีพนี้ไม่ทิ้งเลยเพราะเรายังทำงานตลกอยู่แต่ทีเนี้ยมันมีอีกสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยบอกใครแล้วผมเคยพูดกับพี่จิ้มด้วย
อืมอืม
พี่จิ้มเคยถามผมหนึ่งประโยคไอ้แจ๊สมึงอยากเป็นอะไร เราก็เหวอเหมือนกันนะ กลัวเขาว่าว่าโอ้มึงไม่ได้รักอาชีพนี้จริงอ๋ออยากเป็นตลกพี่แต่จริงตลกก็อยากเป็นนั่นแหละไม่ไม่เอาจริงๆเนี่ยมึงนึกดีมึงอยากผมอยากเป็นนักร้องพี่นานมาแล้วนะพี่
เออ
อันนี้ผมไม่เคยพูดที่ไหนนะผมผมนึกได้แล้วถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมึงเป็นนักร้องแล้วมึงไอเนี่ยมึงจะทิ้งอาชีพตลกไหมไม่จำได้เนี่ยแล้วผมก็ไม่เคยบอกใครจริงๆผมอยากเป็นนักร้องนะสมัยตอนตลกชวนชื่นอ่ะตอนเล่นนะพี่สมัยก่อนพี่จำได้นะมันจะมีคาเฟ่กับผับที่อยู่ด้วยกันมันมีหลายที่
อ่าใช่
มันมีหลายที่ที่เป็นที่คาเฟ่กับผับอยู่ด้วยกัน
อืม
ผมเวลาผมขนของอะผมไม่วางของข้างเวทีเสร็จอะมันยังไม่ถึงเวลาเล่นตอนนั้นเด็กก็ยังเข้าไม่ได้ <coughs> ผมจะชอบไปสนิทกับกาดอะกาดข้างล่างอะ แบบ
เออ
พี่ผมขอเข้าไปดูไม่เข้าไปข้างในก็ได้พี่แค่เข้ามินมินสมมติเข้าไปประตูปุ๊บแล้วชิดซ้ายเลย
อ่าอ่าอ่า
แบบดูอย่างเงี้ยนักร้องสมัยก่อนนะสมัยยุคถ้าสมมติเป็นยุค Dance Fever ยุคนั้นนะพี่ใส่รองเท้าส้นหนาๆอเมริกาลายธงชาติแล้วผมยาวๆ
เออ
อะไรอย่างนั้นนะพี่
เออ
อยากอยากเป็นแค่นั้นอยากเป็นนักร้องแค่นั้นไม่ได้อยากเป็นศิลปินนักร้องความเป็นตลกผมบอกตรงแล้วมันค่อนข้างข้นแค้นแล้วผมใช้ชีวิตมาเยอะด้วยพี่พี่เข็มผมใช้ชีวิตมาเยอะ เยอะจริงๆ
บอกว่ามันยากจนข้นแค้น
อืม
แล้วเราอ่ะทำไมวะถึงคิดอะไรอยู่ถึงได้ถึงได้แบบผลักตัวเองมาได้ไกลถึงขนาดนี้
ผมว่าผมใช้ใจนำพี่ผมอยากทำอะไรที่ผมชอบอะทำอะไรที่ผมชอบแค่นั้นเองแล้วมุมมองของผมก็คือว่าใครทำอะไรกูจะไม่เป็นแบบนั้นใครทำแบบเนี้ย
แปลว่าอะไรทำอะไรกูไม่เป็นแบบนั้นทำเรื่องอะไร
คือ หมายว่าผมจะชอบตรงข้ามเป็นคนค่อนข้างค่อนข้างตรงข้าม
อ๋อมึงชอบคิดต่างจากคนอื่น
อ่าถูกพี่แล้วทำด้วยความอินด้วยไม่ได้ทำด้วยความแบบอยากให้ตัวเองเป็นอย่างนั้นค่อยๆไปทีละหน่อยอ่ะ
อ่า อืม เออ
เหมือนว่าอยากมีวงอยากทำวงดนตรีก็ฟอร์มกันเรียบร้อยแล้วนะไม่มีงานด้วยยังไม่มีงานไม่มีงานจ้างด้วยแจ้งบอกว่าแจ๊ดมึงต้องมีเพลงว่ะกูว่านะเฮ้ยไม่เอามึงต้องมีเพลงดีเหรอวะเออเวลามึงไปออกรายการมึงได้ร้องเพลงคนมึงร้องเพลงคนอื่นเขาไม่ได้มันติดเสียค่าลิขสิทธิ์
ไอ้แจงนี่ก็เก่ง
อ่าใช่พี่เสร็จปั๊บก็นึกขึ้นได้หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเออตลกเขาเคยเล่นกันก็เลยไปบอกพี่บ๊อบบี้พี่บ๊อบผมอยากได้ ฮุกอันเนี้ยพี่ดนตรีผมขอแบบแต่วงเลย ขอแบบแต่วงเท่านั้นได้ปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บก็ปรับนงปรับเนื้อแค่ไปร้องรายการ ยังไม่ได้ลง YouTube ด้วยไปร้องรายการพี่เปิ้ลเชื่อไหมว่าก่อนก่อนที่จะก่อนจะถ่ายพี่ผมอะเพิ่งคิดท่าเต้นซ้อมเต้นกันนอกสตูแล้วเข้าแล้วเข้ามาถ่ายพอถ่ายเสร็จปั๊บก็ยังไม่เท่าไหร่ ไอ้แจงบอกว่าแจ๊ดต้องทำ เอ็ม วี ตอนนั้นตังค์ก็ไม่ค่อยมีนะพี่ทำ เอ็ม วี แจงเพิ่งทำไปมันก็กูอยากทำให้มันแบบ
ดี
เออดีๆอ่ะให้ให้กูให้ผมทำดีๆดิก็ทำดีๆอ่ะนะเอาตามแบบกูนะได้ เงินในบัญชีห้าแสนหมดเกลี้ยงเลยทำ เอ็ม วี
มึงหวานเงินห้าแสนไปกับ เอ็ม วี โลก
กล้องสิบห้าตัวเพลงแว้นฟอพี่ไปนั่งดู
เดี๋ยวก่อนนี่มึงแมตช์ลิเวอร์พูลเจอแมนยูเหรอมึงเอาใช้กล้องสิบห้าตัว
จริงๆเพราะว่าอันเนี้ยผมอะกล้องหลักประมาณสามตัวไว้ถ่ายเพราะว่า เอ็ม วี แว้นฟอพี่ผมลงปุ๊บผมถ่ายผมไปเลยนะรันเพลงแค่สองรอบสมมุติผมไปจอดเสาวรีผมเล่นเลยแล้วจับหน้าคนมองเอาอะอะไรอย่างนั้นอะมันก็เลยใช้ทุนเยอะเพราะผมอยากได้แบบนี้แบบลงไปที่ไหนแบบไม่ต้องไม่มีการเซตอะลงปุ๊บแค่ขอสถานที่ไปก่อนคนอยู่ในตลาดลงปุ๊บเปิดเพลงเอาเลย
มึงคิดเองเหรอ
คิดเอง
คิดไอ้ไอ้ไอ้ story ของมึง
เอ็ม วี ผมคิดเองใช่ใช่
แล้วเหรอ แล้วพอปล่อยแล้วเป็นไงพอปล่อยวันแรกหรือวันแรกหรือวันแรกปล่อยแล้วมึงรู้สึกไง
ผมไม่ตื่นเต้นเลยนะ
เป็นยังไง ฮะ
ไม่ตื่นเต้นเพราะไม่อยากถามแจงเพราะไม่อยากอยู่แล้ว
อ้าวไอ้แจงบังคับให้ทำ
ใช่อ่ะก็ทำเมียให้ทำก็ทำ
อ่า
ไม่ได้อยากลงไปก็มีความหวังบ้างแต่นิดเดียวไม่มีความหวังแบบใจจดใจจ่อตั้งตารอคอยแต่พอมันเริ่มยอดวิวมันเริ่มเยอะมันเริ่มดังคนเริ่มพูดถูกพูดถึงเริ่มมีความหวังกันเลยนะแบบเอ้ยดีว่ะดีใจดีใจว่ะแล้วเพลงเพลงนั้นน่ะพลิกชีวิตผมทุกวันนะผมพูดได้เต็มปากผมมีเงิน ผมมีบ้าน ผมมีทุกอย่างได้ทุกวันนี้วงการบันเทิง ให้ผมแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมีวันนี้ได้เพราะเพลงเพลงนั้นเพลงเดียวจุดเปลี่ยนพี่
แว่นฟอเนี่ย
ถูกพี่พี่คิมเชื่อไหมว่าตอนผมไม่ได้ทำแบบนี้นะยังไม่ได้ทำวงดนตรีนะผมรองานรอละครคนโทรมา รอนี่รอนั่นรอใครเมื่อไหร่วะเมื่อไหร่ชีวิตกูนี่นั่นนี่นี่จนวันนี้มันทำให้ผมคิดเปลี่ยนไปหมดเลยว่าผมไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาผมไม่เคยได้เป็นพระเอก หนัง
อืม
ผมไม่เคยนู่นไม่เคยนี่ผมได้หมดเลยเพราะเพลงเพลงนี้เพลงเดียวนี่มันพลิกชีวิตผมนะ
หาไม่จำกัดเนี่ย
อ่า
ที่เราที่เรา เป็น
พี่เคยไปมาแล้ว
อ่าเป็นแวดวงที่แข็งแรงมากเพื่อนเรานี่ก็สนิทหมดเลยใช่ปะ
ฮะ สนิทหมดเลยฮะพี่คอมก็อยู่ตั้งแต่เด็กพี่บอลผมก็เคยอยู่กับเขามาแต่พี่นุ้ยเจอใกล้ๆไหว้แต่มาสนิทกันตอนพี่นุ้ยกับพี่เบิร์ดเนี่ย
เจอก็ไหว้ทุกวันนี้ไม่อยากไหว้เลยใช่ปะ
ไม่อยากไหว้แล้ว
แล้วใครอีกนะ
แล้วก็ พี่เบิร์ดผมว่าด้วยความที่เคมีมันบังเอิญตรงกันตลกนะที่เขาบอกกันนะพี่เก่งไม่กลัวกลัวเล่นเข้ากันเก่งเขาเรียกเก่งอ่ะเจอตลกเจอคนเก่งไม่ไม่น่ากลัวเท่ากับคนมันเล่นเข้ากันอ่ะพี่บอลเนี่ยเขาวางเกมดี
อ่ะอีบอลเป็นหัวโจกเหรอในการวางเกมมันวางไงมันวางไง
ใช่ ใช่ เขาก็พี่บอลมันเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วคือบริษัทฮาเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะจริงๆมันคือซิทคอมที่ต้องอ่านบทนู่นนี่นั่นกันนะ
เออ
แต่พี่บอลเนี่ยมันมาเปลี่ยนหมดเลยเพราะพี่บอลอ่ะเวลามันอยู่ข้างล่างมันชอบแกล้ง มันชอบเล่นชอบถามชอบคือพี่บอลอ่ะใครจะมองเขาไม่เก่งผมไม่รู้แต่สำหรับผมอ่ะตำราตลกผู้ชายคนนี้แน่นมากๆพี่นุ้ยก็เหมือนกัน
อืม
ตำราตลกแน่น
แล้วไอ้ตั๊กอ่ะไอ้ตั๊กเอามาทำไมวะ
ตาเขาเป็นคนชอบ เขาอยากเล่นตลกเป็นพี่ตั๊กเนี่ยเหมือนตัวแกล้งนะเหมือนตัวโดนแกล้ง
อ๋อเป็นผู้ถูกกระทำ
ถูกพี่ตลกมันก็บริษัทหาอย่างบอกไง character ชัดเจน เล่นก็ จังหวะไม่ดีจังหวะสะดุดมุกก็เล่นเฮียอะไรก็ไม่รู้ แต่มันขำในความที่เป็นแบบเนี้ย
แล้วในในแก๊งนี้จริงๆแล้วสนิทกับใครมากที่สุดมากที่สุดแบบว่ามีเรื่องนี้แหละกูก็คุย
พี่บอล
พี่บอลมีหน้าแหละตอนมึงเมามึงชอบโทรหามัน
ใช่แต่เมาก็จะโทรหาทุกคน ให้พี่เดี๋ยวมาขี้เห็นมั้ย ฮะ เออพักมันกูจะไปขี้กัน
อ้าว
ปวด
ไม่ขี้อ่ะ
ไม่ปวดขี้ ฮะ
A few minutes later.
แจ๊สเป็นคนที่แต่งตัวไม่เหมือนใครเลยไอ้รสนิยมอะไรเหล่านี้มันมีมาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่สมัยก่อนหรือว่าเราเราเพิ่งมามีมาดูเอาตอนทุกวันนี้
คือเราดูได้ตามอายุละพี่สมัยยุคเด็กผมเป็นคนชอบชอบเสื้อผ้าชอบแต่งตัว
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ตั้งแต่เด็กแล้วผมการแต่งตัวจะมี inspire ตลอดแล้วก็ไปหาเทียบเคียงเอาสมัยก่อนชอบแต่งตัวเหมือนศิลปินที่มันเริ่มจริงๆเลยนะเริ่มจริงจังเริ่มแบบเริ่มอินกับมันแล้วอะตอนนั้นผมชอบสมมติวงอ่า Linkin Park อยาก
เหรอ
อยากแต่งตัวเหมือนเขาอะผมก็ไปหาซื้อเสื้อผ้าตามตะวันนาพวกอะไรอย่างเงี้ยเพราะสมัยก่อนเดินตะวันนาอย่างเดียวก็เล่นตลกวันละห้าร้อยอัดวีโอสามพัน
อืม
ก็ซื้อได้แค่นั้นอะใส่กางเกง
ตัวแรกที่แพงที่สุดซื้อราคาเท่าไหร่
ตัวแรกที่แพงที่สุดอะ โหมันชอบไปหมดว่ะพี่
ไม่ตอนเด็ก
อ๋อไม่ค่อยมีตังค์อ่านี่รองเท้ายี่ห้อสแวร์ รองเท้ายี่ห้อสแวร์เป็นแบบรองเท้าใหญ่ๆแบบมีขายที่เซ็นทรัลลาดพร้าวที่เดียว จริงๆพี่มันเป็นรองเท้าใหญ่ๆมันรองเท้าแบบคู่ใหญ่ๆอ่ะมันเหมือนรองเท้ามันจะแบบอวกาศอวกาศหน่อยอ่ะ
เหรอ เรืออ้วนๆ
อ่านั่นแหละรองเท้าสแวร์ตอนไทอัมคิงดอมใส่ตอนนั้นอ่ะ
อ๋อนึกออกแล้วที่ต้องใส่รองเท้าใหญ่ๆ
เหมือนเรือเออ
เรือ
โหห้าพันกว่าบาทถือว่า
แล้วมันก็ค่อยๆไล่มาอย่างเงี้ยเหรอ
ไล่อ่าใช่พี่ก็แต่งมาตลอดนะแต่ด้วยความที่เราแต่งในสายแฟชั่นทั่วไปยังไม่ได้แตะแบรนด์เนมพี่หนอปะ
อันนี้ยังไม่แบนอีกเหรอ
ไม่แต่ตอนนี้เราเริ่มไปแตะ แตะถึงแบรนด์เนมแล้วเพราะ
ตามกำลังซื้อ
ถูกต้องเราก็ดูมาเรื่อยเริ่มดูเห็นคนนั้นแต่งเอ้ยเออสไตล์นี้เท่ว่ะจะชอบมองคนแต่งตัวด้วยเฮ้ยคนนี้เท่เอามาใช้เอามาปรับคือเอามาปรับกับตัวเราเองอะมาใส่กับตัวเราเองอะ
แต่คุณภรรยานะคะมาดามแจงบอกว่าไอ้บ้าเนี่ยบางทีมันใส่อะไรเราบอกเฮ้ยมึงไม่รอดมันก็ยังดันทุลังใส่เป็นงั้นจริงเหรอ
ใช่ ใช่ผมชอบลอง
อะไรวะที่มันเป็นดัดที่เราใส่แล้วเมียบอกไม่รอด
โอ้เยอะเยอะหลายหลายอย่างใส่ ตอนนั้นแต่งตัวมันมีช่วงหนึ่งอะแต่งตัวเหมือนพวก prop ตามกองถ่ายอะแต่งตัวเหมือน prop ตาม
แต่งไงแต่ง prop ตามกองถ่าย
แบบใส่รองเท้าแตะใส่แบบง่ายๆอะ
อ่าอ่าอ่า
ใส่ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอ่ะไม่ชอบส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องทรงผม
อ่า เออ
เรื่องทรงผมบางทีไปตัดเป็นโมฮอคเป็น เป็นทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันจะไม่ชอบจนตอนเนี้ยเพิ่งตอนนี้เองนะบอกกับตัวเองเลยว่ากูจะใส่แบบที่กูอยากใส่แล้วนะกูจะไม่ใส่อะไรเพื่อไปโชว์พลังให้ใครเห็นว่ากู
เพื่อภาพลักษณ์หรือเพื่อเพื่อเพื่อ
เพื่อโชว์ให้แบบ
off show off
อ่าอะไรเงี้ยไม่เอาแล้ว
กูไม่ show off กูไม่อวด
เออไม่เอาแล้ว
ทำไมถึงเลือกตัดสินใจเลือกคนนี้เป็นแม่ของลูกเราเป็นเมียเรา
เขาเก่งแจงมันเก่งพูดทุกที่นะ
เพราะมันเป็นเพื่อนกันมาก่อนไง
ใช่
มันเป็นเพื่อนก่อนทำไมใบทีแรกมึงมองไม่เห็นวะ
ไม่อะก็มันมันไม่เราไม่ได้ชอบมันอะ นึกออกไหมพี่
เขาองแกสวย
เออแล้วไม่รู้ด้วยความที่ไอ้แจงจริงมันก็ไม่ได้มันไม่ได้สเปคผมเลยนะ
รักตรงไหนของมันอ่ะไม่ร้อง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 
อะ ตลกแต่ถ้าไปงานฟูเล่นปั๊บ
อ่า
คือมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า กูเจอแม่คนที่สองอะใช้คำนี้นะไปงานวันเกิดเพื่อนมา
เออ
แต่คุยแล้วว่าเที่ยงคืนกลับ เที่ยงคืนกลับทีนี้ เที่ยงคืนกำลังกลับนะ ตำรวจลงจ้ะ ตรวจฉี่ ตำรวจลงตรวจฉี่ปิดร้านค่ะ มีนักข่าวมีกล้องมีอะไรตอนนั้นยังไม่ตอนนั้นยังคบกันยังไม่ได้ ยังไม่ได้แต่งงานนะ
อ่า
แล้วยังไม่มีใครรู้ด้วยว่าแจงเป็นแฟนผมไม่มี
อ่า
เขาก็รอกันรอรอกันนานก็ผมแล้วผมไม่ได้ออกผมอยู่ในสุดอ่ะ
เออ
ก็ไปเดินไปฉี่สักพักมันเป็นกระจกเงี้ยพี่เรายืนตรงกระจกเงี้ยเราก็เห็นข้างนอกเขานั่งตั้งโต๊ะไว้
เออ อืม
มีนักข่าวมาถ่ายด้วยนะเขาตั้งโต๊ะไว้
อืมอืม
อีแจงออกไปแล้ว ออกไปแล้ว พี่พี่รู้ไหมเนี่ยแจ๊สชวนชื่นเขาอยู่ข้างใน แล้วพรุ่งนี้เขามีงานเช้า พรุ่งนี้พี่รับกลางโต๊ะแบบคนเต็มเลยนะ
เออเออเออ
เขามีงานเช้า เอายังไงเนี่ยจนผมมันลากผมออกมาได้
ไม่ต้องตรวจ
ตรวจก็ตรวจเนี่ยตรวจขอตรวจอ่า
ตรวจแล้วตรวจเรียบร้อยแล้วอ๋อตรวจเรียบร้อยแล้ว
ตรวจตรวจ
ขอแซงคิวนิดนึงกูจะรีบพรุ่งนี้กูตื่นเร็วกูมีงานอ่า
อ่า อะไรอย่างนั้นอ่ะอ่าใช่
เฮ้ย เฮ้ยฟาดว่ะเป็นผู้หญิงฟาดมากอะ
นั่นแหละก็เรารู้สึกว่าเลยตัดสินใจแต่งงานมัน
อะไรที่มึงรำคาญมันที่สุดแล้วมึงก็บอกว่าอ่ะแต่กูยังทนได้แต่กูรำคาญแม่งเรื่องเนี้ย <laughs> มันเป็นทุกคนเบาผู้หญิงที่บ่นเนี่ย
มันบ่นให้เราอายอ่ะ
เขาได้ฉีกหน้าไป
เออชอบชอบฉีกหน้าแต่เขาฉีกหน้าโดยเขาไม่รู้ตัวนะแต่ฉีกหน้าเขาบอกได้ทนได้เนี่ยเดินเข้าร้านรองเท้าแค่ไปดูนะยังไม่ได้ซื้อนะ แม่งเปิดกระจกเข้ามาเอาอีกแล้วไม่ต้องเลยมึงออกมานี่มึงออกมานี่ แล้วมันพูดคนคนเขาอยู่กันเยอะไอ้เหี้ย เราก็อายเราไปตลกใช่เราหน้าด้านใช่แต่บางอันนี้แม่งอายอ่ะนึกออกป่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้นะคะเราก็โอ้โห อยากให้มีอยากให้คุยได้อีกสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกลัวมันจะไปขี้อีกนะคะ
ครับผมจะขี้อีกรอบ
บอก
แล้วตรงนี้เลยนะถ้ารอบนี้
ขอบคุณมากๆนะขอบคุณพี่ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ครับผมจ้าขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากๆเลยที่อุตส่าห์แบบ
ครับผม
มาในแม่ยั่วเมืองใน อี พี หน้านะคะจะชวนใครมาคุยหรืออะไรยังไงกดกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเจอกัน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม กดสั่นฝาโลงให้ด้วย เอาสั่นกระดิ่ง